เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยยังพิสูจน์อัตลักษณ์ไม่ได้ หกสิบ ศพ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนายอารีไกนาลาเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุว่าวันนี้ได้รับร่างแรงงานไทยทั้ง สิบเอ็ด ร่างที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในอิสราเอลมาถึงไทยและได้ทำตามพิธีตามศาสนาแล้ว จากที่มีการพูดคุยกับทูตอิสราเอลพบว่ายังมีศพกว่า หกสิบ รายที่ยังไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้ไม่ทราบว่าเป็นคนประเทศไหนแต่ระบุได้ว่าเป็นชาวเอเชียต้องใช้วิธีตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ทราบส่วนร่างคนไทยอีก สองถึงห้า ร่างกำลังดำเนินการและพร้อมนำกลับมาในสัปดาห์หน้า เท่าที่คุยกับทูตอิสราเอลนั้นสงครามยังไม่ยุติหากสถานการณ์ปกติแล้วซึ่งทางนายกรัฐมนตรีจะประชุมกับคณะรัฐมนตรีเรื่องนี้อีกครั้งว่าจะให้แรงงานไทยกลับไปได้เมื่อไหร่ซึ่งทางทูตอิสราเอลก็พร้อมที่จะรับคนไทยกลับไปทำงานส่วนการเดินทางกลับมาของคนไทยถือว่าเป็นไปตามเป้าที่วางไว้จำนวนกว่า แปดพัน รายในจำนวนนี้มีแรงงานไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอเดินทางกลับไปยังอิสราเอลถ้าเหตุการณ์ดีขึ้นซึ่งทางนายกประชุมร่วมกันว่าจะให้แรงงานไทยกลับไปได้หรือเปล่าทางทูตอิสราเอลก็พร้อมรับ นอกจากนี้รัฐบาลปล่อยให้กู้ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในระยะเวลาการกู้ไม่เกิน ยี่สิบ ปีส่วนเรื่องเงินเยียวยานั้นแรงงานไทยทุกคนก็จะได้รับคนละ ห้าหมื่น บาทส่วนผู้ที่เป็นสมาชิกกองทุนช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศกรณีประสบภัยหรือประสบภาวะสงครามจะได้รับเงินสงเคราะห์จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนซึ่งในขณะนี้มีแรงงานไทยยื่นเรื่องแล้วจำนวนกว่า ห้าพัน คนตรวจสอบแล้วกว่า สองพันสี่ร้อย คนหลังจากตรวจสอบเอกสารแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการจ่ายเงินภายใน สาม วัน
ได้ครับ กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ พี่น้องเราที่ได้เสียชีวิตนะครับ ที่มาจากประเทศอิสราเอลสิบเอ็ดร่าง นะครับ และหลังจากนั้นเราก็ทำพิธีเมื่อกี้คือ <coughs> ธรรมเนียมคนไทยนะครับ ตายแล้วนี่ต้องมาพบพระก่อน นะครับวันนี้ก็ได้มีมนต์พระมา ทำพิธีทางศาสนา นะครับขั้นแรกไว้ก่อน พอไปถึงบ้านเดี๋ยวทางญาติญาติพี่พี่น้องก็จะสวดเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เรื่องที่สอง ก่อนที่จะถึงสิทธิ ประโยชน์ตรงนี้เรื่องที่สองเท่าที่พูดคุยกับทูตอิสราเอลเมื่อกี้นะครับ ยังมีร่างพี่น้องคนไทยอีก ที่จะส่งมาอีก นะครับ แต่ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ยังเหลือประมาณหกสิบ หกสิบร่าง ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ว่าประเทศไหนแต่รู้ว่าเป็นคนเอเชีย เพราะฉะนั้นถึงวันนี้นี่ต้องต้อง คงตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะร่างกายบางทีคุยกับ ทูตเมื่อกี้ ร่าง ร่างกายมันเละนะครับ